และมีน้ำตกนะคะ เป็นที่แคมปิ้ง สำหรับแคมปิ้งรายวันไปกลับค่ะ ไม่มีที่พัก แค่เป็นแคมปิ้งที่ไว้สำหรับ ทานเนื้อย่างปิ้งย่างต่างๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่มา จะจอง จะโทรจองที่นั่งหรือว่ามาแล้วก็เลือก ที่นั่งได้ตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมิว Lifestyle Channel วันนี้จะพามาเที่ยว น้ำตกที่คนสร้างขึ้นเองนะคะ อยู่กลางภูเขาเลยค่ะ เป็นแคมปิ้งสำหรับรายวัน มาแค่ตัวเปล่าค่ะ ไม่จำเป็นต้องพกอะไรมาด้วย มีทุกอย่างให้ เอาแค่ตังมาก็พอค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่บริการ มีอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ มีรามยอน มี หมู มีเนื้อ มีเครื่องดื่ม มีอาหารเคียงกาแฟ มีบริการทุกอย่างให้เราเลือก แล้วก็ จ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์ แล้วเราก็ไปที่ โต๊ะของเรา แล้วเราก็ เลือกอาหาร แล้วเราก็เอาอาหารที่เราเลือกมาค่ะ
จะมีเนื้
มาที่เนื้อย่าง
อย่างเกาหลีนะคะ
ก็ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรนะคะ ทางร้านทางแคมปิ้งอ่ะเขาจะบริการทำความสะอาดเก็บกวาด
วันนี้มาแคมป์
ความเรียบร้อยให้หลังจากที่เราทานเสร็จ
เดี๋ยวสักพักเราจะย่างหมูทานกันนะคะ
แล้วนี่ก็เป็นวิธีเปลี่ยนกระดาษใหม่นะคะ
เวลาเปลี่ยนถาด
มันเป็นแผ่นรองกระทะ เวลามันไหม้แล้วก็มันจะสกปรกใช่ไหมคะ เราก็หมุนๆ มันมีที่ให้หมุนแล้วมันก็จะเปลี่ยน ส่วนใหม่ที่สะอาดมาแทนที่ส่วน ที่มันไหม้แล้วค่ะ
ยืด มันเลิศมากค่ะ